<laughs>
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอ้เด็กน้อยต่างกาแล้วโอ้อึใส่น้ำเลย <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆนะคะ เอื้อเอื้อ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel จ้า ละปวดอึเป็นหยังคือบ่ขึ้นมาอึข้างเทิงไปอึใส่น้ำอีกแล้ว เด็กหน่อยเอ้ย อึออกบ่นั่นเอ้ยเอ้ยกาแฟจัดการเลย กาแฟจัดการเลย กาแฟ นอนลงเร็ว เออขึ้นไปขึ้นไปอึก่อน ขึ้นไปอึก่อนเร็ว โอ้ <laughs> ไปเร็ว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  ไปเร็วไปเร็วน้ำพี่ไปเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเออมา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  นี่ มาเด้อมาเด้อพี่กาแฟลงอ่างละเด้อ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  กาแฟลงอ่างละเด้อ มาเร็วมาเร็ว โอ้ยดากโดดโดดดากดากโดด เฮ้ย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 
อาบน้ำบ่เปียก อาบน้ำก่อน กินน้ำกินน้ำ
โหนเป็นก่าวเลยเด้ หูจะกินน้ำสายยางล่ะ แต่บ่ทันได้หูเอามือตักกินเอง ไปอาบน้ำเด้อบัดนี้ไปลงอ่างเลย นอนเล่นเลยเด้อ กินเล่นหรือกินอีหลี กินน้ำหลายแท้ พูดอะ เอ้ยนั่นนั่นสิญาติสายยาง มาไปลงอ่างดีกว่าปะ
ไปเขาจะไปเก็บเงี้ยขยะ
มามาไปลงอ่างมา มาเร็วไปเร็วไปลงอ่างไป ไปเลยฮึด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 ฮึบฮึบฮึบไปเลย ไปลงอ่างไปลงอ่าง ว่าให้ไปลงอ่างวิ เบิ่งเบิ่งอาบน้ำกับบ่เปียก <laughs> อาบน้ำกับบ่ทั่ว ไปเลย ไปเลยเด็กน้อยเขาเล่นหยังกันพุ่น ขุดหลุมอีกแล้ว ขุดหลุมอีกแล้ว หืมหืมหืม <laughs> ขั้นเอาอุ้ยพี่เพิ่น <laughs> นึกว่าน้องเป็นอะไรนะ กลัวน้องลุกไม่ได้ กินอยู่กับห่วงน้องนั่น ว่าละตัว เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ โดนน้ำแล้วก็คัน คันน่ะอยู่บ่เป็นน่ะ ไปล้างขี้โคลนออกไปเอ้ย เกียกแต่เช้าเลย อึดอึดอึด อึบอึบเอาเอาเอา เอาเอาลุกได้บ่เอา เอา เออเก่งเก่ง ดีดตัวได้ เจ้ อาบน้ำปะ อาบน้ำอีกปะ ไปเร็วไปเร็วลงน้ำอีกปะ มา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 ไปลงน้ำมาลุกขึ้น ลุก ลุกไปลงน้ำ นี่เร็ว ลุก ไปข้านไป ข้านไปเบิ้ง มามา มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปลงน้ำเร็ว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  มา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  มามา มาเร็ว มาเร็วเออ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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  มา ลงน้ำเด้อ ลงเลย ลงเลยบ่ลงพี่กันลักกี้ลงได้ลงเร็วนั่นเออเออพี่ลักกี้สิลงน่ะลงเลย เออกี้เอ้ยลงอ่างโลดกี้ กี้ลงอ่างเด็กน้อยแล้วกี้เอ้ยไอ้จ้าไอ้จ้า เอาเร็วเอาเร็ว ไปแล้วไปน้ำเขาอาดลาดเลย <laughs> นึกว่าแต่สิบ่เบรกดอกเว้ย ให้เล่นน้ำแน่ ให้เล่นน้ำแน่ <laughs> แล่นเตาะขาเจ้าของก็สิล้มอะ โอ้ยล้มบ่ล้ม ไปลงอ่างไปไปไป ไปล้างตัวออกไป ไปบ่ ไปไหม เอ้ยเนาะ ก็หมุนไปได้ซุหม่องซุบ่อนอีหลีเนาะ พี่ปีมีลูก ลาเข้าไปลงอ่างลาแล้วเออ ลุกมาแต่แม่พี่ๆไปลงอ่างละเออ เร็วๆพี่กาแฟพี่ลักกี้ไปลงอ่างแล้ว ลุกมาเร็ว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  เร็วเร็วเข้าไปลงอ่างแล้วเร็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 ว พูนพี่กาแฟโอ้ยพี่กาแฟนอนอ่างแล้วพี่ลักกี้นอนอ่างแล้วเร็วๆ พูนลักกี้ลงเล่นอ่างละเด้อ นั่น มาเร็วมาเร็วเขาลงเล่นอ่างล่ะเฮ้ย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 มาพี่มาพี่เออเออเออไปไปไปเบิ่ง ผู้ใดลักเล่นอ่างหนูวะ ฮึ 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 เอา เอาละบัดนี้เอาเอา จับเบิ่งคนใดเปียกผู้นั้นละเล่น โวยวาย โวยวายโวยวาย เออ เออ อืม เจอกาแฟแล้ว เจอกาแฟ <coughs> ไปไหนเขาวะ ไปบะ ไปไสพุ่นเขานอนอยู่พุ่น ไปเลยเออนู่น แพนด้าแพนด้าลอดท้องบ่แพนด้า ใส่ผู้ใดสิลอดท้องลามาแต่แม่ลาสิยืนให้ลอดนี่มา แพนด้ารอดบ่ ไปอ้นอัวเขาและบ่เด้ แล่นมาจะได้มาเบรกจึก เข้าได้กับทุกตัวเลยนะคะ น้องหมาเพิ่นก็เล่นน้ำกันดีดีเด้ บุ้ยยืนปั๊บขานี่เนาะ ใจดีปะ ใจดีปะ ตามพี่แพนด้าแล้ว เอ้ย พี่โซดาเออลักกี้เออ เอา เอาเอาเอา ไปไหน ถอยเลย ถอยเลย นี่นี่ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า แล้วก็ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ บ๊ายบาย จ้าก่อนพี่ปีจ้าสวยปีจ้าสวย